สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสั้นๆ
วันนี้
vlog สั้นๆจ้าภาษาอังกฤษเราอาจจะไม่ได้แต่การพูดมากของเราได้อยู่เด้อ
สำเนียง อ่ะแล้วมันเกี่ยวกันตรงไหน
วันนี้ไม่ได้มีไฮไลท์อะไรมากมายนะคะ จะพามากินเริ่มแรกนะคะ
ข้าว
เปิดคลิปมาก็จะมาเจอเด็กๆเล่นกันเลิกเรียนมาก็จะมาเล่นด้วยกับมาปางค่ะบางจังหวะนะคะอาจจะมีเสียงเพลงตึมๆนะคะ
เลยค่ะ เสียงภาค
ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นจังหวะไหนเพลงในช่องแต่อย่างใดการข้างบ้านแถวบ้านนะคะ
ใช่การใส่ แต่เป็น
เปิดเพลงเขาจะมีงานนะคะ
คือค่ะ
เขาจะมีงานดังนั้นเขาก็เปิดเพลงก็ไม่อยู่ใกล้เท่าไหร่นะคะ
อันค่ะ
แต่ก็ไม่ได้อยู่ไกลทุกคนได้ยินด้วยกันไหมคะคือได้ยินเสียงเพลงตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยค่ะเขาเปิดดังมากชนบทก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
คือว่าค่ะ ที่นี่ คือชีวิต
เวลามีงานก่อนวันงานหนึ่งวันนะคะ เขาจะชอบเปิดเพลงแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็เปิดไม่ธรรมดาด้วยนะไม่ได้ยินแล้วเนาะว่าพรุ่งนี้จะมีงานเปิดร่วมสนุกกันค่ะ
ไทยบ้าน คือเขา
ชนบทก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เปิดร่วมสนุกเฮฮาร้องเพลงกันแบบสดๆเป็นเสียงแบบไทยบ้านคนชาวบ้านอะไรร้องนะคะคำถามมาว่าเอาแล้วทำไมไม่ไปพากตรงที่ไม่มีเสียงล่ะตรงที่ไม่มีเสียงล่ะค่ะ
ก็จะค่ะ อาจจะมี อยากจะพา
แต่มันหนีมาทุกซอกทุกมุมแล้วจ้า ก็เสียงมันดังมากเลยว่าถ้าได้ยินก็ได้ฟังสนุกสนุกไปงั้นล่ะค่ะเสียงก็ขอให้ทุกคน
เป็นค่ะ ถ้าได้ยิน
enjoy ไปกับเสียงเพลงนั้นก็แล้วกันก่อนนะคะได้เวลากินข้าวแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็
ไม่ใช่กับข้าวเลยนะ กับข้าวงานที่พูดถึงนี่แหละเปิดเพลงเสียงดังแล้วยังมากินกับข้าวงานเขามีงานนะคะ
ว่าเขา เขาอีก
แล้วเขาก็ห่อกับข้าวให้พ่อเยอะเลยค่ะ น่าจะเป็นพี่น้องกันนะคะตำเอยทั้งไส้กรอกเอยผัดกะเพราเอยทั้งขนมจีนแล้วก็หลายอย่างเลยค่ะขนมจีนก็มีนะคะสุดๆค่ะ
ทั้งส้มตำ ทั้ง น้ำยา อร่อย
วันนี้พาวก็กินข้าวด้วยนะคะ เรียกพาวมากินด้วยค่ะวันนี้กินข้าวเร็วนะคะ
แปลกมาก
เพราะว่าไม่ได้ทำกับข้าวเองนะคะ
เพราะว่าทำ
ปกติตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินค่ะจะหวังว่า2 ทุ่มจะได้กินมันต้อง3 ทุ่มคือชอบกินส้มตำมากเลยค่ะ
เอา
กินเผ็ดได้ด้วยนะมากขนาดพ่อออกแล้วนะคะ
เยอะค่ะ
ก็ยังกินต่อเกือบจะหยุมหัวกับน้องนะคะ
และค่ะ
น้องก็คือมายุ่งกับกล้องทำไม
ไม่ต้องมา
ยุ่งกับของมีค่าทรัพย์มีค่าด้วยนะทางด้านจิตใจค่ะ
มีค่าทาง
ถ้าไม่มีกล้องแล้วจะเอาอะไรถ่ายคลิปอะไรเมาส์มอยกับทุกคนนะคะเล่าเรื่องกันต่อเอาพูดอีกแล้วช่องนี้ก็จะพูดทุกคลิปนั่นแหละค่ะว่าไม่ต้องคาดหรอกค่ะชัวร์ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
แล้วจะ แล้วก็จะมา เอา คือ คาด ว่าเลย
จะได้รับชมคลิปฟังคลิปการพูดไปเรื่อยทุกคลิปเลยจ้า
และวันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะคะ ไม่มีใครถามหรอกค่ะ ตอบเองถามเอง
นักเลงพอนะคะก็จะมาอธิบายว่าเวลาลงคลิปนะคะ
นะคะ
ลงคลิปเวลาลงที่ช่องทางไหนบ้าง
และไหน
ทุกคนจะได้ติดตามแล้วก็รับชมกันนะคะ
อย่างแรกนะ
การลงคลิปในช่องหนูนะคะ ไม่มีเวลาตายตัวเวลานะคะ
คือไม่กำหนดค่ะ
ว่าจะลงตอนนี้เป๊ะๆคือไม่ได้ถ่ายคลิปแบบต่อไว้ หรือว่าถ่ายคลิปแบบตัดไว้ หรือว่าถ่ายคลิปดองชอบกินของดอง
เพราะไม่ไว้
เอาแล้วมันเกี่ยวกันตรงเรื่องเข้าเนื้อหากันต่อเลยค่ะส่วนใหญ่นะคะ
เขาไหน คือ
หนูก็จะถ่ายคลิปแบบวันต่อวันเลยค่ะ ถ่ายปุ๊บแล้วก็ลงปั๊บเลยก็ไม่มีสคริปต์ไม่มีคลิปไม่มีอะไรเตรียมไว้เลยถ่ายชีวิตประจำวันเป็นหลักค่ะ
ดังนั้นค่ะ ก็จะนะคะ
ถ่ายทุกแบบทุกแนวทุกซอกทุกมุมมีอะไรจะถ่ายแล้วค่ะ
จนไม่
ถ่ายทุกถ้าอยากจะดูอะไรอย่างเดียวตายตัวให้ไปดูช่องอื่นค่ะ
ถ้าอยาก
แต่ถ้าอยากดูของแปลกอยากดูทุกอย่างช่องหนูนะคะทำคลิปช่องหนูนะคะ
ให้มาดู ที่
หนูก็จะลงคลิปตอนเช้าด้วยตอนเย็นด้วยนะคะ
จะ
แล้วแต่จะลงให้ทุกคนกดติดตามไว้ค่ะ
แนะนำค่ะ
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยไม่พลาดในการรับชมคลิปทุกคนจะมาเลื่อนกดฟีดกดโทรศัพท์ดูนะคะ
เพื่อที่จะ ขอถ้าทุกค่ะ
กดวันละ100รอบก็หาไม่เจอค่ะกดวันละพันรอบก็หาเจออยู่นะคะ
แต่ว่าถ้า
เพราะว่ามันก็ต้องลงอยู่แล้วหยอกนะคะ
ให้กดไว้
จะไม่ต้องเหนื่อยในการมากดดูนะคะ เพราะว่าถ้ากดไว้แล้วเวลาหนูลงคลิปที่ใดนะคะ ก็จะเด้งขึ้นคลิปให้ทุกคนดูทุกวันเลยนะคะ
ก็จะลงเลยค่ะ
ดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่าจะไม่ลงแอปพลิเคชันที่ลงนะคะ
ส่วนแอป
ก็จะมีทั้งแอปฟ้านะคะ
แดง
แอปฟ้าจะมี2ช่องค่ะ ช่องหลักก็คือปอยปัง Channel จะลงคลิปประจำเลยช่องรองนะคะ
ส่วนค่ะ
ก็จะเป็นพี่ปอยกับน้องปัง family วันเหมือนกันค่ะ
ลงคลิปทุกค่ะ
แต่บางวันก็ไม่มีคลิปลงก็ไม่ได้ลงนะคะ ก็อาจจะลงแค่คลิปนะคะจะได้ลงแค่ช่องเดียวค่ะจะได้ดูวันละ2คลิปขึ้นไปนะคะช่องหนูเนี่ยมันดีอย่างนี้นี่เองลืมทุกอย่างเลยค่ะกินข้าวยังไม่อิ่มอีกเหรอ
ส่วน YouTube มีนะคะ ดังนั้นทุกคน อย่าดู ภาพเอง จาก
เอามะยมมากินกับแก้มอีกแล้วจ้าบ้านหนูเองนะคะค่ำแล้วนะคะ
มายม ส่วน
บรรยากาศคือมองไม่เห็นแสงเห็นตะวันหรอกค่ะ เห็นแต่แสงไฟฟ้า โอ้ยแจ่มข้าววันนี้อร่อยมากเลยค่ะ
ข้าว
ไม่เชื่อดูหัวปลานะคะ เหลือแต่หัวปลาเลยค่ะ น้ำยาขนมจีนก็คืออร่อยมากเสร็จแล้วนะคะ
กินข้าว
ได้เวลาล้างจานแล้วค่ะกินข้าวเสร็จทุกวันเลยนะคะ
หลังจาก
ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนกลางคืนก็ต้องล้างจานตลอดเลยค่ะหลักในการล้างจานก็จะเป็นหนูนะคะยังไม่จบค่ะ
หน้าที่หลัก และ
เมาส์มอยกันต่อเพิ่งเบื่อนะคะ
ต่อ
ท่านผู้ชมทั้งผู้ชมต้องชมไปด้วยกันเอาสมล่าสุดคือมีปัญหาเรื่องลิ้นแล้วค่ะ
นะ
ลิ้นพันกันคือการทำคลิปนะคะ
ในเวลาไม่ไหว
ที่ลงคลิปไม่ตรงเวลาก็ไม่เป็นไรวันหยุดก็ดีค่ะ
ไม่ถ่ายหรอกค่ะ
สามารถลงคลิปตอนไหนก็ได้ถ่ายวันธรรมดานะคะ
ได้ทั้งวัน
มันต้องตัดคลิปตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าอาจจะถ่ายตอนเย็นดึกเท่าไหร่นะคะ
มันก็ไม่ค่ะ
ประมาณ2ทุ่มค่ะ
หลับค่ะ
พอดีว่าบางครั้งอัปโหลดคลิปแล้วนะคะ หลับค่ะ หลับไปแล้วหลับไปตี
ตื่นอีกทีเลย
4 ตี 5ค่ะ ได้มาอัปโหลดคลิปตอนเช้านะคะ บางครั้งผู้คนอาจจะไม่ได้ดูตอนก่อนนะคะ
กับค่ะ
แต่ก่อนเคยบอกว่าเน็ตมันช้า เน็ตมันไม่ดี เน็ตมันไม่ดีอย่างนั้นนี้นะคะ
ตอนอย่างนี้
แม่ก็คือติด Wi-Fi ติดอะไรไว้ที่บ้านแล้วค่ะ แต่ก่อนคือเติมเน็ตโทรศัพท์ให้แป๊บเดียวก็หมดโรงงานเน็ตก็ถึงบ้าง
ถึงเน็ตอยู่
แต่ว่ามันก็ช้าอยู่บ้านซะเลย
นี่ติดค่ะ
ไม่ต้องห่วงการอัปโหลดคลิปนะคะ สามารถไลฟ์สดได้เลยค่ะ เอาไลฟ์สดวลินมันพันกัน
แล้ว
สามารถไลฟ์สดได้ตามสบายบ้างเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ทุกคนดูกันนะคะคือมีปัญหาเรื่องการเผลอหลับค่ะยังพอแก้ปัญหาได้
ไปเลยค่ะ แต่ตอนนี้ เน็ตหลุด
แต่คนมันเผลอหลับนี่มันจะแก้ปัญหาให้กินกาแฟก็ไม่ได้ด้วยสิ
ได้ไง
กินเป็นแต่โอวัลตินช็อกโกแลต
ช็อก
เพราะว่ากินกาแฟไม่เป็น ไม่เคยกินก็ไม่เคยคิดว่าจะกินด้วย
แล้วก็ค่ะ
เอาเข้าละเป็นว่าน่าจะเป็นแบบนี้ไปอีกยาวค่ะ
เอาสิ
ถ้าพูดไปก็คงจะพูด 1,000 รอบ โอ๊ยไม่ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปก็น่าจะถึงไม่นั้นก็เลยไปอยู่ค่ะ
ถึงค่ะ
1,000 รอบคลิปวันนี้สนุกไหมคะ
เอาเป็นว่า
ถ้าคลิปสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูนะคะ อย่าลืมก็ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้าลืม
กดคลิปหน้าเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
ก็ได้
ยังค่ะ ยังไม่ได้ไปเพราะมันยังไม่จบก่อนเด้อท่านผู้ชมดูเวลาค่ะ
มาฟังให้จบ ลืม
เพราะว่าพากตามภาพเลย ไม่ได้พากตามสคริปต์นะคะ เพราะว่าสติสัมปชัญญะไม่ถามหาความระลึกได้
และไม่ต้องมี
เพราะสติคือความระลึกได้ ไม่มีแล้วก็ไม่จริงค่ะ ไม่มีไม่จริงหาไม่เห็นค่ะ
เพราะว่าหนู
พากไปเรื่อยก็คืออร่อยมาก
อาหารวันนี้
พูดไป 1,000 รอบแล้วก็ล้างจานนะคะ
กินเสร็จมั้ง
ล้างสไลด์แล้วก็น้ำสะอาดค่ะ เสร็จแล้วไป